ก็แบตก้อนเก่าขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการเทียบขนาด ครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ใช้ลำโพงบลูทูธนะครับของ JBL รุ่น Go 2 นะครับแล้วมีปัญหาว่า ฟังได้1เพลงแบตหมดนะครับแสดงว่าแบตเสื่อมแล้วนะครับ แล้วเราจะเปลี่ยนแบตกันยังไงนะครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ไปแกะเปลี่ยนด้วยกันเลยครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ JBL Go 2 กันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆพี่ๆทำการแกะตัว ตะแกรงหน้าดอกขึ้นมาแล้วก็ขันน็อต นะครับออกประมาณ6ตัวนะครับ แล้วก็เปิดฝาครอบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ปลดสาย แจ็คของลำโพงออกก่อนนะครับตัวนี้จะเป็นสายลำโพง เดี๋ยวเราก็ ทำการ ยกบอร์ดขึ้นมานะครับดูว่าติดตรงไหนบ้างค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ ผมก็เพิ่งแกะเปลี่ยนครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสายแพร ของ ชุดชาร์จแล้วก็ไมค์นะครับ เดี๋ยวเราแกะน็อตนะครับเอาชุดชาร์จจุกชาร์จออกมาเลยนะอย่างนี้นะครับ ยกบอร์ดออกจะพอแบตอยู่ด้านล่างนะครับจะได้ทำงานง่ายนะครับ แล้วก็ความจุนะครับให้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็เปลี่ยนเซลล์แบตโดยใช้ BMS ตัวเก่าของเขานะครับ นี่นะครับผมเทียบ ขนาดแบตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของเดิมประมาณ700กว่ามิลลิแอมของใหม่ 1,000 มิลลิแอม นะครับ ก็อัพสเปคขึ้นไปจะได้ใช้ได้นานขึ้นนะครับขนาดที่สำคัญคือขนาดต้องให้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับ จากนั้นเราก็มา spot เข้าไปที่ BMS ตัวเก่านะครับ พอเวลาแบตเสื่อมนะครับ BMS จะไม่เสียนะครับแบตเสื่อมเราก็เปลี่ยนเฉพาะเซลล์แบตได้หรือเราจะซื้อทั้งชุดมาเลยเขาก็มีขายนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จัดแบตให้เรียบร้อยนะครับติดเทป กาวครับ วัดแบตก่อน โอเค4โวลต์นะครับแบตมาแล้วเดี๋ยวเรา ต่อเข้าบอร์ดแล้วก็ทดสอบชาร์จดูก่อนนะครับ ชาร์จเข้าแล้วนะครับเมื่อชาร์จเข้าแล้วเราถึงมาไล่ประกอบนะครับเพราะว่าถ้าเราประกอบกลับเข้าไปแล้วชาร์จไม่เข้านะครับแบตมีปัญหาเราต้องแกะกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบกลับเข้าไปตามที่เราแกะออกมานะครับ ต่อสายลำโพงกลับเข้าไปนะครับ ขันน็อตยึด ฝาครอบหน้าดอกกลับเข้าไปนะครับ ของเดิมมันก็เปื่อยๆเดี๋ยวเราติดกาวกลับเข้าไปนะครับจุดนี้ไม่มีปัญหานะครับ ทดสอบชาร์จได้ปกติ นี่จะเป็นเซลล์แบตเก่าที่เสื่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบจับคู่นะครับ JBL Go 2 กันนะครับ เชื่อมต่อแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ